ดีด้วยนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้ว 8 ล้านดวงใจครับ สวัสดีครับ ที่อยู่ในเฟซบุ๊กของลุงศักดิ์ มักม่วนนะครับ มาทักทายกัน บ่ได้มาไลฟ์สดกันโดนละพี่น้อง บ่ได้เข้ามาเจอกับแฟนๆ FC ของลุงศักดิ์ มักม่วน ที่อยู่ในยูทูบเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีข่าวมีคราวช่วงหมอลำปิดฤดูกาล มันก็เลยบ่มีหยังสิมาทักทายพี่น้อง มาบอกกับพี่น้องครับ ถ้าหายไปโดนๆ ก็คือจั่งใดอยู่นะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดจักหน่อยนะครับ 10 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมในยูทูบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ในเพจก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ ยังเข้าระบบยังบ่ได้อยู่ บ่ฮู้ว่าเป็นนำคอมหรือเป็นนำหยังครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ในเพจนะครับ เพจ มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ ในเพจคือหมุนติ้วๆ อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีด้วยนะครับ ในเพจมันคือจั่งบ่ไปบ่มาเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> 16 ล้านดวงใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวสิไปตั้งค่าในเพจใหม่ครับพี่น้อง ก่อนเด้อครับ ได้เข้ามาแล้วมาทักทายกัน สิได้ทั้งในเพจทั้งในยูทูบ <coughs> หวัดดีตอนค่ำๆ พี่น้อง ก็บ่ได้หายไปไสดอกครับ ก็ยังอยู่อยู่ อยู่คือเก่านั่นล่ะครับ แต่ว่ามันช่วงหมอลำยังทันได้เปิดฤดูกาล มันก็เลยยังบ่มีข่าวมาให้พี่น้องได้รับชมมาเว้านะครับ มันบ่มีข่าว บ่ค่อยมีข่าวมาอัปเดตมาเว้าให้พี่น้อง แต่ก็รู้สึกว่ามันขาดหายอิหยังไปจักอย่างอยู่ รู้สึกว่ามันเป็นจั่งใดบุพี่น้อง มันคือจั่งกินข้าวบ่มีป่นจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่ได้มา <laughs> เว้าจามาทักทายกับแฟนๆ เพจของแฟนยูทูบของลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ ถ้าสิไปเว้าเรื่องหมอร้องหมอลำ เพิ่นก็ยัง ส่วนหลายก็มีการไปออนทัวร์ของศิลปินที่เป็นที่รู้จักแล้วก็มีกระแสแหน่นะครับ ส่วนหลายก็เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ไปออนทัวร์ครับ ซูเปอร์สตาร์ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแหน่ครับ คนที่คนเบิ่งหลาย ก็สิไปออนทัวร์ จั่งน้องอุ๋งอิ๋ง จั่งบอสโจจั่งซี้ล่ะครับ จั่งอ๋อมแอ๋มจั่งซี้ครับ เพิ่นก็สิไปออนทัวร์ไปแสดงหม่องหั้นหม่องนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าศิลปินมันก็บ่ได้ไปเบิดวง แต่ว่าคุณภาพของการแสดง ถ้าเป็นการเข้าผับเข้าบาร์ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ส่ำวงใหญ่ไปอะนะพี่น้อง คิดว่า แต่ว่ามันบ่มีลำเรื่องต่อกลอนเนาะ ก็เป็นรูปแบบของการเข้าผับเข้าบาร์ การสิมีเป็นมินิคอนเสิร์ตอิหยังประมาณนั้นล่ะครับ 11 ล้านดวงใจนะครับ คือบ่มีคอมเมนต์ โอเค ก็มาทักทายกันเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดอยู่ในเพจนำ แต่ว่าเพจยังตั้งค่าบ่ได้อยู่ครับ ไปไลฟ์ในคอมมันหลุด บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง ในคอมมันหลุดไป เดี๋ยวเอาใหม่ครับ มาตั้งไลฟ์สดใหม่ในเพจของลุงศักดิ์มักม่วน 10 ล้านดวงใจ เข้ามาทักทายกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาทักทายกับลุง ก็เข้ามาคุยกันนะครับ มันทำไมเป็นอย่างนี้เนาะครับ <laughs> 13 ล้านดวงใจ เดี๋ยวสิเข้าไปตั้งค่าอยู่ในนี่ก่อนครับ ตั้งค่าอยู่ในเพจก่อน แฟนๆ อยู่ในเพจก็สิได้มารับชมพร้อมกัน โอเค 13 ล้านดวงใจ จั่งใดได้ไลฟ์แล้วก็ให้มันไปทั้งสองแพลตฟอร์ม สองช่องทางเนาะพี่น้อง อ๋อ มาแล้วครับบัดนี้ เอา อยู่ในเพจนำก็มีเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาทั้งสองช่องทางพุ้นละ 15 ล้านดวงใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามาอยู่นำกันครับพี่น้อง ตอนค่ำๆ ทักทายกันมาคุยกันนะครับ เป็นจั่งใดกันแน่น้อ สำบายกันดีบ่ครับ พี่น้องที่อยู่ทางใดกันแน่ อยู่ที่อำนาจเจริญก็ฝนตกกันมาหลายมื้อแล้วครับ มีฝนตก ทางบ้านพี่น้องฝนตกกันดีบ่ครับ เป็นจั่งใดครับ อ่ะ โอเคครับ ได้ทั้งเพจ ทั้งในเพจแล้วก็ในยูทูบ มาคุยกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมีอิหยังมาคุยกัน มาทักทายกัน มาถามกัน ถ้าเว้ากันผู้เดียวมันก็บ่ม่วนปานใดครับพี่น้อง ต้องมีพี่น้องเข้ามาเว้ามาจากันแหน่จักหน่อย มันจั่งม่วนเนาะครับ การไลฟ์สด ส่วนหลายก็เฮ็ดเรื่องหมอร้องหมอลำล่ะครับ เฮ็ดเรื่องหมอร้องหมอลำ มีข่าวเรื่องหมอร้องหมอลำเอามาให้ฝากพี่น้องให้ได้รับชมกัน แต่ว่าหมอลำช่วงนี้ยังปิดฤดูกาลอยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้ เอา คือว่าทักทายเวลาเช้า <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ในเพจเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น ในยูทูบ ในเพจ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันใหม่ก่อน <laughs> โดนๆ มันไลฟ์เทื่อหนึ่งก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โดนๆ ไลฟ์เทื่อหนึ่ง มันอยู่หลายแพลตฟอร์มหลายก็เป็นซั้นล่ะครับ ทั้งบ่ฮู้ว่าแพลตฟอร์มหยังแหน่ ทั้งยูทูบ ทั้งเฟซบุ๊ก พี่น้องทางเฮาเป็นจั่งใดกันแหน่เนาะครับ อยู่ดีมีแฮงกันบ่ สำบายดีกันบ่ครับ มันคือขึ้นว่าทักทายเวลาเช้าเนาะ อยู่ในอันนี้ครับ อยู่ในเฟซบุ๊กพี่น้อง เอ้า เข้ามาแล้วก็มาคุยกันเด้อครับ คุยกันได้ทุกเรื่องนั่นล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่ครับ อยู่ดีมีแฮงกันบ่ครับ สำหรับอยู่ในข้อความอยู่ในเฟซบุ๊กก็ยังบ่ได้มีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ครับ มันก็ยังบ่มีข่าวมีคราวครับ พอสิมาเว้าเนาะครับ ถ้าเป็นเรื่องหมอร้องหมอลำ ยังบ่มีข่าวคราวที่พอสิเอามาเว้าได้ มาเว้าจากับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดเรื่องคลิปเรีลคลิปหยังกันไปก่อนนะครับ คนดังแต่งต่างๆ เพิ่นก็มาเฮ็ดกัน เรื่องการเฮ็ดคลิปเรีลเฮ็ดหยังนะพี่น้อง ก็ม่วนกันพอสมควรอยู่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ม่วนอยู่ครับ ก็เจอปัญหากันหลายๆ คนครับ เจอเรื่อง บ่แม่นปัญหาหรอกครับ ไอ้การเฮ็ดคลิปเรีลมันบ่เป็นปัญหา ระบบมันเออร์เรอร์ มันผิดพลาดในการ ระบบการคิดคำนวณเงินน่ะมันผิดพลาดพี่น้อง ของคลิปเรีลเนาะ หลายๆ คนก็บอกว่าเว้าครับ มันก็มีมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าคนดังบ่ออกมาเว้านะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆ อะมีคนดังหลายๆ คนเริ่มสิออกมาสนใจ เริ่มออกมาเว้าเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปเรีล ออกมาเว้ากันหลาย บ่ว่าบอสโจ ยมนินทร์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เพิ่นก็ออกมาเว้ากัน บ่ว่าบอสโจ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว หลายๆ คนออกมาเว้ากันครับ เรื่องการ มันเป็นกระแสนะครับพี่น้อง มันเป็นกระแส เป็นกระแสแล้วก็เฮ็ดได้ง่าย สำหรับคนมีเฟซบุ๊ก คนมีเฟซบุ๊กก็สามารถไปเปิดเป็นโหมดมืออาชีพ ไปเฮ็ดคลิปเป็นคลิปเรีลครับ ไปเปิดสร้างรายได้ในโหมดมืออาชีพของคลิปเรีล มันมีมาโดนครับ เขาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพกันมาโดน เปิดไอ้รายได้กันมาโดนครับ แต่ก่อนคนที่เฮ็ดเพจอิหยังก็สิเข้าใจ แต่คนเฮ็ดเพจสิเข้าใจ ในการเปิดโหมดมืออาชีพ ในการเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก เขาก็สิเข้าใจ แต่ว่าหลังๆ นี่เขาไปให้เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวนะพี่น้อง เฟซบุ๊กส่วนตัว แต่ว่าสามารถเอาเฟซบุ๊กส่วนตัวไปเปิดเป็นโหมดมืออาชีพสร้างรายได้ได้ มันก็เริ่มมีการตื่นตัวกันนะครับ เริ่มการตื่นตัวเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ออกมาเฮ็ด เพราะว่ามันมีคนหลายๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาออกมาโชว์รายได้ รายได้จากการเฮ็ดคลิปเรีล มันก็เลยเป็นกระแสเฮ็ดให้พี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาก็อยากมาเฮ็ดกันจั่งซี้นะครับ ว่ามันได้จริง แต่ว่าคนที่ได้จากการเฮ็ดคลิปเรีล คลิปเรีลนั่นนะครับ คนที่ได้เฮ็ดคลิปเรีลก็คือคนที่ผ่านหลักเกณฑ์ของเฟซบุ๊ก สามารถผ่านหลักเกณฑ์มันจั่งสิสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ว่ามันก็บ่ได้มากมายอิหยังดอกพี่น้อง ถ้าเราเป็นยังคนบ่เด่นบ่ดัง คนธรรมดาคือเรามันก็ยังเปิด บ่มีรายได้เข้ามาหลาย แต่ว่าถ้าคนช่องใหญ่ๆ เพจใหญ่ๆ จั่งซี้ครับ มันก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นได้เงินได้ทองกัน มันก็มีการตื่นตัว ตื่นตัวในการเปิดโหมดมืออาชีพในเฟซบุ๊กส่วนตัว แต่ว่าการเฮ็ดเพจนี่เขาเฮ็ดมาโดนแล้วครับ บางคนก็อย่างเป็นต้นว่าศิลปิน หรือเขามีธุรกิจ มีสินค้าอิหยังต่างๆ ที่อยากโปรโมต เขาก็เฮ็ดกันมาโดนแล้ว แต่ว่ามันมีข่าวช่วงมื้อสองมื้อที่ผ่านมา เมื่อต้นเดือนครับ ระบบมันเออร์เรอร์ มันผิดพลาด ระบบของการจ่ายเงินนะครับ คือการเงินรายได้ของ เฟซบุ๊กนี่มันสิอัปเป็นรายมื้อ เราสามารถไปเบิ่งรายมื้อได้เลยว่ามันขึ้นเท่าใดนะครับ มันขึ้นเท่าใด แต่ว่าช่วงที่ระบบมันผิดพลาดนี่คือมันขึ้นไปหลายครับ มันเออร์เรอร์ มันขึ้นไป ปกติคลิปหนึ่ง คลิปเรีล คลิปสั้นอะเนาะพี่น้อง คลิปเรีล คลิปสั้นนี่ คลิปหนึ่งมันก็สิตกประมาณ ถ้ายอดวิวประมาณ 1,000 วิวครับ มันก็สิอยู่ประมาณบ่เกิน 10 เซนต์นะครับ บ่ได้ถึงเหรียญ แต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม ระบบมันอัปขึ้นไปสูงครับ คนบ่ถึง 1,000 วิว ยอดเหรียญขึ้นไป 4-5 เหรียญ สูงกว่าปกติ คลิปสั้นๆ ยอดวิวบ่หลาย แต่ว่าอัปขึ้นไปปกติ แต่ว่าเขาก็บ่ได้แจ้งว่ามันผิดพลาดตรงใดนะครับ มันผิดพลาดตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาครับ มาถึงวันที่ 1 มันก็เลย เพราะว่าไอ้เงิน ระบบเงินมันอัปขึ้นมาทุกมื้อ คนที่เขาเฮ็ดเฟซบุ๊กมันก็เริ่มรู้สึกว่ามันสิได้เงินน่ะนะครับ ก็เลยแห่กันมาเฮ็ด บางคนเคยได้ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 100 200 เหรียญจั่งซี้ มันอัปขึ้นไปเป็น 1,000 2,000 เหรียญ ก็ตื่นเต้นกัน แห่กันไปเฮ็ด แต่ว่าสุดท้ายเขาก็มาเฉลยว่าระบบมันผิดพลาด ระบบการจ่ายเงินของคลิปเรีลมันผิดพลาด แต่ว่ามาบอกตอนสิสรุปยอดเงินในปลายเดือน ก็ผิดหวังกันไปตามๆ กัน สำหรับครีเอเตอร์ที่เขา คนช่องเฮ็ดใหม่ๆ นะครับ มันตื่นเต้น มันยังทันได้ฮู้ระบบมัน แต่ว่าถ้าคนที่เคยเฮ็ดมาโดนๆ เขาก็เริ่มสิฮู้ เขาฮู้อยู่ดอกครับว่ามันเกินจริงเกินไป มันเป็นไปบ่ได้ โดยเฉพาะที่เอาใส่เพลง เอาเพลงไปใส่ในคลิปอิหยังประมาณนั้นล่ะ เป็นการแบ่งรายได้จากเฟซบุ๊กกับไอ้คนเฮ็ดคลิปนะครับ กับค่ายเพลง เพลงได้ 80% คนเฮ็ดได้ 20% อิหยังประมาณนี้ ถ้าเอาเพลงไปใส่อยู่ในเฟซบุ๊ก ก็ม่วนกันไปนะครับ ก็มีหลายๆ คนออกมาเว้า <laughs> ออกมาเว้า มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นกระแส เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ผิดหวังกันไปตามๆ กัน ก็ถามว่ารายได้มันได้มาจริงบ่ มันก็ได้ครับ ว่ามันก็มีรายได้ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงหลายก็สิตั้งตุงตั้งโตได้เนาะพี่น้อง มันก็ได้พอประมาณ ได้พอค่าเน็ต ได้ค่าเน็ต เดือนละ 100 เหรียญ 200 เหรียญ อิหยังประมาณนี้แหละครับ เข้ามาทักทายพี่น้องครับ ของอยู่ในยูทูบ บ่ได้เข้ามา มาโดนแล้ว ก็เลยออกมาทักทายมาพูดคุยกันจักหน่อยนะครับ ในยูทูบ เงียบหายไปโดนพี่น้อง เอาลงไปคลิปมื้อสองมื้อ ปรากฏว่าก็บ่มีคนมา กระแสตอบรับบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ยอดวิวบ่ค่อยขึ้นพี่น้อง มันบ่มีค่อยมีข่าวมาลงเนาะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ยอดวิวบ่ขึ้นปานใด ก็เลยเอามาทักทายกับพี่น้องจักหน่อย ถ้าเป็นเรื่องข่าวคราวของหมอลำก็รอจนเปิดฤดูกาลนั่นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็น มันยัง การขึ้นการลงของศิลปินยังนิ่งยังเงียบอยู่ช่วงนี้ครับ ไผสิไปสิมายังเงียบ ยังบ่มีข่าวให้มาอัปเดตมาบอกให้ฟังปานใด ก็ถ้าจนเปิดฤดูกาลพู้นดอก หมอลำพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง จั่งว่ากัน จั่งมาเว้าคุยเรื่องข่าวหมอลำ ถ้าเว้าตอนนี้ก็สิมีแต่การอัปเดตคิวงงคิวงานซื่อๆ ครับ คิวงานของศิลปินเพิ่นไปแสดงหม่องหั้นหม่องนี้ ในเพจในเฟซบุ๊กเพิ่น เพิ่นก็อัปเดตอยู่แล้ว ก็เลยยังบ่มีข่าวมาบอกให้ฟังครับ เพิ่นก็โพสต์อิหยังหลายอย่างอยู่ดอกครับ ถ้าติดตามเรื่องข่าวๆ หมอลำ ของศิลปิน ถ้าไผอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งในมินิคอนเสิร์ต ถ้าเป็นสาวน้อยก็มีแต่ศิลปินที่มีกระแสดีๆ นะครับ ที่เพิ่นไปออนทัวร์อยู่ครับ แต่บ่แม่นวงใหญ่ วงใหญ่ก็รอพู้นละ เปิดฤดูกาลของสาวน้อยประมาณเดือนใดล่ะครับ ประมาณเกือบเดือนตุลาเนาะ ที่เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ มาทักทายครับ แฟนๆ ที่อยู่ในยูทูบนำเนาะพี่น้อง เอา ต่อไปเดี๋ยวลุงสิออกจากไลฟ์สดในยูทูบก่อนนะครับ เดี๋ยวสิไปไลฟ์อยู่ในเพจลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ เผื่อมีเอฟซีเข้ามาทักทายนะครับ ถ้าผู้ใดอยากตามไปก็อยู่ที่แฟนเพจลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ ในยูทูบ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอา ไปเจอกันอยู่ในเพจครับ